สวัสดีค่ะวันนี้พบกับต่ายนะคะกับร้าน ที ที Shop สองเก้า นะคะ วันนี้นะคะ ต่ายจะมาบอกว่า ท่อบายพาสคืออะไร มีหน้าที่ทำอะไรนะคะสำหรับลูกค้าที่สอบถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าบางคนที่ยังไม่ทราบนะคะเกี่ยวกับท่อบายพาสนั่นเองนะคะวันนี้แต่จะมาไขข้อสงสัยกันเลยนะคะสำหรับท่อบายพาสนะคะแต่จะบอกก่อนเลยนะคะภาษาบ้านๆง่ายๆนะคะเป็นท่อที่ ปิดเปิดนะคะคุมด้วยรีโมทนะคะแล้วก็สามารถเงียบได้เบาได้นั่นเองนะคะคุมด้วยรีโมทเลยนะคะตัวนี้เขาจะมีกล่องคุมของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะถ้ามองอย่างนี้อาจจะไม่ get ใช่ไหมแต่ถ้ายกขึ้นมาแบบนี้ get แน่นอนนะคะสำหรับท่อบายพาสนะคะปิดอาจะแซดก็ได้นะคะจะเงียบก็ได้นะคะสมมุติว่าเจอด่านนะคะเราก็คุมด้วยรีโมทปิดให้มันเงียบเลยนะคะสำหรับเงียบก็จะเป็นท่อปกตินะคะสำหรับตัวรถเลยนะคะรถลูกค้าเสียงเดิมยังไงนะคะปิดตัวนั้นเลยนะคะก็จะเป็นเสียงนั้นเลยนะคะตำรวจไม่จับแน่นอนนะคะถ้าอยากแซดหรือหนีเมียไปซิ่งนะคะก็กดเปิดได้เลยนะคะมันก็จะดังตามใจลูกค้าเลยนะคะที่ลูกค้าใส่ท่อมานั่นเองนะคะมันจะออกกลางลำรถนะคะสำหรับท่อที่ ใส่สำหรับตัวท่อบายพาสนะคะออกตรงกลางลำรถเลยนะคะแล้วเวลาปิดนะคะมันก็จะออกท้ายปกติเลยนะคะหนึ่งชุดนะคะจะมีอ c เซสซอรี่ครบวงจรเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะคะแล้วก็คือของลูกค้าใส่ท่ออยู่แล้วนั่นเองนะคะใส่ท่อซิ่งอยู่แล้วนะคะตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะคะก็คือเอาไปตัดต่อกับท่อเดิมก็ได้จะเอาไปตัดต่อกับท่อซิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะคะโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งเส้นนั่นเองนะคะซื้อชุดนี้ไปไปร้านท่อบอกให้พี่เขาติดตั้งให้หน่อยนะคะเพราะในกล่องจะมีวิธีการติดตั้งนะคะอยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะคุม ดึงการทำงานนะคะมาจากแบตเตอรี่นะคะแล้วก็เบรกลมเบรกนั่นเองนะคะของเรานะคะจะได้ทั้งทั้งรถกระบะแล้วก็รถเก๋งนะคะสำหรับรถเก๋งก็จะเป็นสองนิ้วนะคะสำหรับรถกระบะก็จะเป็น สองจุดห้า นิ้วนั่นเองนะคะ ซิ่งแบบไหนรู้กันอยู่แล้วนะคะถ้าใครสนใจนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะแอบบอกนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าหรืออู่ตามร้านนะคะอยากได้ราคาส่งนะคะซื้อกี่ชุดครับคุณต่ายเราจะได้ราคาส่งเรา inbox เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะยังไงต่ายฝากร้านไว้ด้วยนะคะ ที ที Shop สองเก้า นะคะจะเป็นเพจในการรับสั่งซื้อสินค้านะคะแล้วต่ายก็จะเอาตัวส่วนต่างๆนะคะที่ต่ายขายนะคะเอาไปรวมอยู่ในนั้นนั่นเองนะคะจับฉ่ายนั่นเองนะคะถ้ายังไงฝากร้านด้วยนะคะ ที ที Shop สองเก้า นะคะแม่ค้าตัวเล็กแฮชแท็กตลอดเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ